วันนี้เราพามา พุทธมณฑล ด้านหลังพุทธมณฑลก็จะเป็น ถนนสายเส้นสวยเป็นอุโมงค์ต้นไม้ วันนี้เสือแต๋วแรงแผ่วไปหน่อยเพราะอากาศไม่เป็นใจ เสืออันเองก็รู้สึกวันนี้ ไหวไหมคะ
ยังไหว
สู้ตายค่ะ
เสือแต๋ววันนี้เป็นยังไงเสือแต๋ว
ไม่สู้ค่ะ ร้อนอีหลีอีหลอเลย
อากาศร้อนวันนี้
แต่ยังไงก็ตามวันนี้ด้านหลังพุทธมณฑลยังสวยงามด้วยต้นไม้ที่โค้งเข้าหากันอย่างที่เห็นนะครับ มีเสือลุงออดไปชมน้ำแล้วตอนนี้บอกวันนี้ไม่ไหวแล้ว หมดแรงข้าวต้ม ด้านหลังสวยงามครับมีดอกไม้ต้นไม้
จักรยานผ่านมาด้วยค่ะ
เราก็เลยจำเป็นจะต้องมาปั่นกันแถวนี้
จักรยานมีจักรยานผ่านมา เพื่อนเพื่อนจักรยาน
ความสวยงามของพุทธมณฑล ถนนเส้นด้านหลังนี่ก็จะมีเพื่อนๆนักปั่นจักรยาน มาปั่นเอา ออกกำลังกายกัน สวัสดีครับ เห็นไหมครับนี่เราเป็น น้ำใจไมตรี ของเพื่อนชาวจักรยาน ด้านหลังลุงออดเป็นไงบ้างวันนี้ วันนี้ชูมืออย่างเดียว รู้สึกจะพูดไม่ออกแม้กระทั่งได้แว่นใหม่วันนี้ ความสวยงามของธรรมชาติ ด้านหลังพุทธมณฑลถนนแสนสวย
ใช่ใช่
ความสวยงามของด้านหลังพุทธมณฑล
ข้างใน
เขาเห็นเราเราเห็น
เดี๋ยว เราจะให้ดู ความสวยงาม ระวัง ภาพไปด้วย
เรามีเสือตุ๋ย สดชื่นมากวันนี้รถมาเสือตุ๋ยหลบหน่อย วันนี้เสือตุ๋ยปั่น 35-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ มาเสืออันหิวน้ำอีกแล้ว วันนี้ล่อไป3 ขวดแล้ว
วันนี้กินกาแฟที่แบ็คแคนยอน
อากาศร้อนค่ะวันนี้
แล้วก็ยังจะมาเจอกับน้ำกับความร้อนของที่นี่ แต่ก็สนุก แล้วก็ได้กำลัง
มาแล้ว รถมาเลย ทางนู้นน่ะสวยหันไปทางนู้นนะ
เราจบทริปตรงนี้ด้วย ถนนสวยที่ต้นไม้โค้งเหมือนอุโมงค์ ก็มีที่หลังพุทธมณฑล